มึงจะขึ้นมึงยังไม่ขอมาเลย
สวัสดีครับอาจารย์เบียร์ได้ยินเสียงผมไหม อ่าได้ยินเสียงผมไหม
ได้ยินจะพูดเลย
โอเคขอบคุณมากครับที่ต้อนรับขึ้นมาแล้วก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ขอไมค์เลยก็เลยขึ้นมาแบบนั้น ก็พอดีว่าผมจะมาคุยเรื่องประเด็นเกี่ยวข้องกับพระเจ้าครับ คือประเด็นที่อาจารย์เบียร์ได้นำเสนอมาเมื่อกี้เนี่ย พอดีว่าอันดับแรกคือผมขอกล่าวก่อนว่าผมอะนับถือศาสนาอะห์มดีแห่งสันติภาพและรัศมี หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ The Ahmadi Religion of Peace and Light ที่เชื่อถึงอับบาซอดิกอับดุลลอฮ์ฮาชิมอะลัยฮิสสลามที่เป็นตัวแทนของพระเจ้าในยุคนี้ แต่ว่าโอเค จบเพียงการแนะนำแค่นั้นจะคุยเรื่องพระเจ้าเลยนะครับ ก็คือในเรื่องการมีอยู่ของพระเจ้าเนี่ยคือตามหลักคำสอนของศาสนาอะห์มดีเนี่ยเราเชื่อว่า มันเราจะพิสูจน์ว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่เนี่ยเราดูด้วยตรงที่ว่าสัญชาตญาณไง สัญชาตญาณนั้นมันเป็นแบบไหน สัญชาตญาณตรงที่ว่าเนี่ยอย่างเช่น คือตอนนี้เราวางไว้ก่อนเรื่องชื่อพระเจ้าอะไรไอ้นี่ไอ้นี่วางไว้ก่อนเลย เราเชื่อถึงสัญชาตญาณนี้หมายถึงว่าความรู้สึกที่เราเหมือนอยากจะหาสิ่งหนึ่งที่สูงส่งกว่า ไม่ว่าจะเรียกอะไรก็แล้วแต่สูงส่งกว่าเนี่ยถูกไหม ความรู้สึกเนี่ยทุกคนเขารู้สึกได้ไง ความรู้สึกที่ว่าเขาอยากจะหาสิ่งหนึ่งที่มันสูงส่งกว่าไม่เขาไม่รู้ว่านี่คือพระเจ้าหรือว่าไม่ใช่พระเจ้าหรืออะไรก็แล้วแต่ ถูกไหม คือความรู้สึกที่มันมีอยู่ในหัวใจตรงนี้เนี่ยที่ทุกคนรู้สึกได้ ถามว่าความรู้สึกนี้เราจะ ดูว่าใครเป็นคนใส่ล่ะ ความรู้สึกนี้ ในหัวใจของเรา คือตอนนี้คือถ้าผมพูดในทำนองที่ว่าถ้าอาจารย์เบียร์ฟังดูนะ ถ้าผมพูดในทำนองที่ว่าอ้าวถ้าพระเจ้า ถ้าเราบอกว่าพระเจ้ามีอยู่จริง ถูกไหมแล้วเราบอกว่าแล้วคนมักอาจารย์เบียร์ก็จะเห็นอยู่ว่าคนมักจะชอบให้ตรรกะว่าเอ้าในเมื่อคุณบอกว่าพระเจ้ามีอยู่จริง และพระเจ้ามีตัวตนขึ้นมาเองแบบนี้ใช่ไหมไม่มีพระผู้สร้างแบบนี้ ถูกไหมแล้วทีเนี้ยคุณบอกกับผมว่าทุกอย่างมีพระผู้สร้างหมดเลยทุกอย่างเนี่ยโทรศัพท์ก็มีคนสร้างไอ้นี้ก็มีคนสร้าง แต่เดี๋ยว คนมันจะสวนกลับว่าเอ้าถ้าคุณใช้ตรรกะนี้กับฉัน ฉันก็สามารถใช้ตรรกะกับคุณว่าใครสร้างพระเจ้าคุณ ซึ่งเขาก็บอกว่าอ้าวมันมีปัญหาอีกเขาว่าคุณตั้งสิ่งนี้ไม่ถูก ดังนั้นเนี่ยดังนั้นเนี่ยคือในศาสนาเราเราไม่ใช้ตรรกะนี่ไงเราใช้ว่ามันอยู่ที่ความรู้สึกตรงที่ว่า ไอความรู้สึกอยากจะบูชาหรือว่าอยากจะหาไม่เรียกบูชาก็ได้รู้สึกว่าอยากจะค้นคว้าสิ่งหนึ่งที่มันสูงส่งกว่าเนี่ย ความรู้สึกนี้ใครเป็นคนใส่ อาจารย์เบียร์คิดว่ายังไงในเรื่องนี้ เอาเชิญครับ
ความรู้สึก ความรู้สึกที่เราแสวงหาหรือโหยหา ในหลักคำสอนพุทธเนี่ยพูดชัดเจนว่าเราทุกคนต้องหาที่พึ่ง ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่รู้สึกว่าอยากจะมีที่พึ่ง ทุกคนอยากจะมีที่พึ่งหมด ไม่มีใครไม่มี ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นจากอะไร ความกลัว ศาสนาพุทธเราเชื่อเลยนะว่า คนเราเมื่อมีความกลัวเข้าจู่โจม จึงรู้สึกอยากหาที่พึ่ง เราก็เลยไปแสวงหาที่พึ่งมากมาย ไม่ว่าจะพระเจ้าจะเทพเจ้าจะอะไรก็แล้วแต่จะศาสนาจะความเชื่อจะอิทธิปาฏิหาริย์จะการดลบันดาล ทุกคนจะแสวงหาที่เชื่อ ทีนี้ที่ตังคุณบอกว่า แล้วใครเป็นคนใส่ความเชื่อนี้เข้าไป ถ้าในหลักพุทธ แล้วหลักของตัวนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าตัณหา ความอยาก ความอยากดี อยากปลอดภัย อยากดีขึ้นกว่าเดิมแต่ดีขึ้นไม่ได้ ก็เลยเกิดความล่มจมล้มเหลวผิดหวัง เพราะยึดมั่นถือมั่นว่าชีวิตฉันจะเดินต่อไป ฉันต้องประสบความสำเร็จ อายุของชีวิตฉัน ฉันอายุเท่านี้ฉันต้องมีบ้าน อายุเท่านี้ต้องมีรถ แต่ปรากฏวันหนึ่งเมื่อถึงอายุนั้นไม่มีบ้านไม่มีรถ ก็เลยอะไรผิดหวัง เมื่อผิดหวังก็เลยเกิดอะไร เกิดการแสวงหาที่พึ่งเฮ้ยจะพึ่งใครดีวะ ความรู้สึกเหล่านี้ในทางพุทธไม่มีใครหยิบใส่ แต่เป็นอะไรการไปปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วไม่สมความปรารถนาในสิ่งนั้น จึงเกิดความเศร้าหมองในจิตใจ ก็เลยหาที่พึ่งว่าจะทำให้สมความปรารถนาในสิ่งนี้ได้ยังไง ก็เลยไปหาที่พึ่งเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้สร้างที่คิดว่าสิ่งเหล่านี้จะสามารถตอบสนองต่อความปรารถนาของฉันได้ ก็เลยมีการอ้อนวอนขอให้ฉันรวย ขอให้ฉันประสบความสำเร็จ ขอให้ฉันมีปัญญา ขอให้ฉันมีความหลักแหลม มันเลยเป็นเหตุเกิดความรู้สึกพวกนี้เต็มโลกไปหมด แต่ในทางพุทธเราปฏิเสธความรู้สึกเหล่านี้ แล้วเราไม่เชื่อว่ามีใครยัดใส่เข้าไปแต่เกิดจากเหตุและผลจากการดำเนินชีวิตของแต่ละคน ที่มีความอยากเป็นตัวตั้ง ถ้าบอกว่ามีใครสักคนหนึ่งยัดความคิดนี้ลงไปในจิตใจ ถ้ากรณีนี้มีจริงนะ มีคนยัดความคิดนี้ลงไป ปัญหาจะเกิดตรงไหนรู้ไหม ในทางพุทธเราเชื่อว่าตัณหาเป็นสิ่งที่ไม่ดี ความที่รู้สึกหวังพึ่งพาคนอื่นเกิดจากความกลัว ถ้าบอกว่ามีผู้ยัดใส่เข้าไป แปลว่าบุคคลนั้นยัดความกลัวใส่เข้าไปในจิตใจของเรา เพื่อให้เราเกิดการแสวงหาที่พึ่ง ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง สิ่งที่เรียกว่าผู้สร้างนี้ก็ไม่สมควรมีอยู่ในโลก ไม่สมควรมีอยู่ในจักรวาลนี้ เพราะยัดเอาความกลัวเข้าใส่ในจิตใจของมนุษย์ เพื่อให้แสวงหาที่พึ่ง อันนี้ในทางศาสนาพุทธนะ
โอเค ขอบคุณมากครับที่ให้คำตอบ นะครับ คือในตรงนี้เนี่ยคือบางครั้งเขามันไม่ได้มีความกลัวไงเท่าที่ผมสังเกตคือเขาอยากจะรู้จริงๆไงว่าสิ่งที่สูงส่งนี้เป็นใคร หรือการเพียงแค่เราตั้งคำถามเนี่ยเนี่ย เพียงแค่เราตั้งคำถามว่าพระเจ้ามีอยู่มีอยู่จริงหรือไม่ หรือเพียงแค่เรามี การที่เราตั้งคำถามว่าเอาตกลงเรา เนี่ยแค่ในขณะนี้ที่เรากำลังทำอยู่การที่เรามาคุยกันว่าพระเจ้ามีอยู่จริงหรือไม่ พยายามจะพิสูจน์ว่าพระเจ้ามีอยู่จริงหรือไม่เนี่ยแค่คำถามเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นคำตอบไปในตัวอยู่แล้วว่าพระเจ้ามีอยู่จริง เพราะว่าอะไร เพราะถ้าเกิดพระเจ้าไม่มีอยู่จริงเนี่ยเราคงไม่มานั่งคุยเรื่องพิสูจน์ว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่มีจริงหรอก เพราะมันไม่อยู่ดีๆ ความรู้สึกนี้อยู่ดีๆจะไม่โผล่ขึ้นมาเองได้ในหัวใจ ในการที่จะค้นหาไงอันนั้นคือประเด็นหนึ่งของผมนะ ประเด็นหนึ่งอันนี้อาจารย์เบียร์จะเชื่อไม่เชื่อไม่ไม่เป็นไรกันเราแค่แลกเปลี่ยนความรู้กันนะ แล้ว
แต่แต่จริงๆประเด็นนี้ประเด็นนี้ขอเสริมนิดนึงประเด็นนี้ดีมากเลย อ่าอย่างที่ทางคุณพูดเนี่ยเป็นเหตุเป็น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 โอเคเหตุผลโอเคมากเลยฟังดูดี แต่มันมีนิดหนึ่งตรงที่ว่า ความรู้สึกเรารู้สึกได้ว่าคำในคำตอบอย่างที่คุณบอกว่าในคำตอบมันพูดชัดเจนเลยว่ามันน่าจะมีจริงเพราะว่าใจเราแสวงหา อย่างนี้ถ้าเราบอกว่าในใจเราไม่แสวงหาพระเจ้า แต่เราแสวงหาพระพิฆเนศ เราแสวงหาพระแม่รัศมี พระอิศวร เราแสวงหา อะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นในโลก แล้วสามารถตอบสนองความรู้สึกในใจนี้ได้เหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าการแสวงหาของคนในโลกไม่ได้แสวงหาเฉพาะพระเจ้าเพียงอย่างเดียวแสดงว่ามันเป็นคำตอบได้อย่างชัดเจนว่าเขาไม่ได้แสวงหาพระเจ้าแต่เขาแสวงหาที่พึ่ง เพราะว่าอะไรไม่มีใครไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้จักพระเจ้า ไม่ใช่ทุกคนจะคิดว่ามันมีใครสร้างอะไรอยู่ แต่มันมีคนตั้งประเด็นชวนคิดว่ามันมีคนสร้างหรือเปล่าวะกรรมกรรมแรกเกิดจากอะไร แต่ความเป็นจริงคนเราเนี่ยแสวงหาความพ้นทุกข์ เราจึงพยายามถามหาไอ้แหล่งความเชื่อเหล่านี้ ว่ามันมีจริงไหม ถ้ามีจริงเราจะได้ไปพึ่งพาอาศัยเขาได้ แสดงว่าเขามีความทุกข์ คนจะแสวงหาที่พึ่งแปลว่าคนคนนั้นต้องมีความทุกข์ ถ้าคนคนนั้นไม่มีความทุกข์เขาไม่จำเป็นต้องหาที่พึ่งเพื่อให้ใจเขาพ้นจากความทุกข์ แสดงว่าตัวแรกความทุกข์มีจริงๆแต่ในทางพุทธศาสนาเราไม่สอนว่าใคร จะเป็นที่พึ่งให้กับเรา แต่พระองค์สอนให้เรารู้จักก่อนว่าความทุกข์เกิดขึ้นมาได้จากอะไร อะไรเป็นเหตุของความทุกข์ ความทุกข์มีความหมายว่าอะไรทำไมเราถึงทุกข์ เราต้องรู้ต้นเหตุตัวนี้ก่อน เราถึงจะแสวงหาคนที่จะสามารถแก้ไขความทุกข์ในจิตใจเราได้ เพราะฉะนั้นในทางพุทธศาสนาก่อนหาที่พึ่งอ่ะเราจะหาความจริงตัวนี้ก่อนว่าทุกข์คืออะไร ต้นเหตุของความทุกข์คืออะไร การดับของความทุกข์มันดับยังไง แล้วใช้วิธีอะไรในการดับ ทีนี้เราจะหาอีวิธีในการดับนี่แหละ เราจะหาวิธีอะไรในการดับ ทีนี้ต้องหาผู้รู้แล้ว ทีนี้ในใจก็เริ่มคิดขึ้นมา เพราะต้นเหตุมันเกิดจากความทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี้ยในมุมมองของผม
อืม
ผมไม่เห็นว่าการที่จะแสวงหาที่พึ่งหนึ่งที่พึ่ง เพราะใจเขาไม่ทุกข์ผมไม่เชื่อในหลักการนี้ และผมมั่นใจทุกคนในโลกที่แสวงหาที่พึ่ง แสวงหาผู้สร้าง แสวงหาผู้ดลบันดาล เพราะเขามีความทุกข์ร้อนในใจ ศาสนาพุทธเกิดขึ้นในโลก สัมมาสัมพุทธะเกิดขึ้นในโลก เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าคนในโลกมีความทุกข์ คนในโลกมีความเกิด มีความแก่ มีความเจ็บ มีความตาย จึงทำให้เขาแสวงหาคนที่จะปลดความทุกข์เหล่านี้ให้กับเขาได้ เพราะในความรู้สึกในใจทุกคนที่แสวงหาความเชื่อผู้สร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาล เพราะเขาใจมันร้อนรนใจมันทุกข์ เขาจึงแสวงหา ดังนั้นคนรวย คนมีความสุขจะไม่แสวงหาสิ่งเหล่านี้เลย เพราะอะไร เพราะเขาไม่ทุกข์ร้อนอะไร แต่คนที่มีความทุกข์ร้อนอยู่ตลอดเวลา จะแสวงหาสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลา เพราะเขาเชื่อว่าจะมีคนปลดภาระความทุกข์เขาได้ เขาเชื่อว่าจะมีคนอภัยบาปเขาได้ เขาเชื่อว่าจะมีคนล้างมลทินจากความชั่วความเลวของเขาได้ เขาเชื่อว่าจะมีคนปลดพันธนาการในจิตใจ ที่เขาเจอกับความทุกข์มาตลอดทั้งชีวิตนี้ได้ เขาจึงเริ่มต้นแสวงหา เพราะฉะนั้นผมจึงไม่รับหลักการในเรื่องที่ว่าคนเราจะแสวงหาจู่ๆเกิดขึ้นเองลอยๆ โดยปราศจากเหตุปัจจัยของคำว่าความทุกข์ประมาณนี้ต่อได้เลย
โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่อาจารย์เบียร์ได้ให้คำตอบนะครับ คือแบบที่อาจารย์เบียร์ก็ได้กล่าวเมื่อกี้คือ เวลาเขาจะหาแสวงหาสิ่งหนึ่งเพราะมันจะเกิดจากความทุกข์ถูกไหมอ่าถ้าผมพูดผิดแก้ผมได้นะ ในคำพูดอ่าทีนี้เนี่ยคืออาจารย์เบียร์ก็บอกว่าเมื่อเขามีความทุกข์เนี่ยเขารู้สึกอยากจะแสวงหาจริงไหมอยากจะแสวงหาที่พึ่งอ่ะอาจารย์เบียร์บอกว่าที่พึ่ง อยากจะแสวงหาที่พึ่งไม่ว่าเมื่อกี้อาจารย์เบียร์ก็บอกว่าเออเขาก็อยากจะเริ่มไปหาแล้วเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอ๋อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ว่าจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมไม่ว่าจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น เพื่อที่เขาจะได้ไปพึ่งพาคิดว่าเขาอ่ะจะได้ปลดทุกข์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นถูกไหมคิดว่าเขาจะได้ปลดทุกข์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังจะสื่อเนี่ยคือการที่เรา สมมุติว่าเราแสวงหาพระเจ้านะ สมมุติว่าเราแสวงหาพระเจ้า แล้วทีนี้คือผมก็ยอมรับเนี่ยตรงนี้ด้วยเหมือนกันตรงที่ว่าคือทุกคนบางคนมันจะมีพระเจ้าในจินตนาการของเขาไง เข้าใจภาพไหมคือทุกคนจะมีอ๋อพระเจ้าของฉันต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เข้าใจไหมพระเจ้าในจินตนาการของเขาถ้าถามคริสเตียนคริสเตียนก็จะมีพระเจ้าแบบที่เขาคริสเตียนคิดถามอิสลามอิสลามก็จะมีแบบอิสลามคิดในเรื่องพระเจ้าว่าเป็นยังไงนั้นยังไม่นับถึงนิกายที่ที่แตกเป็นไม่รู้กี่นิกายอีกแต่ละศาสนา ดังนั้นเนี่ยคือการที่เมื่อเราแสวงหาพระองค์เนี่ยพระเจ้าเนี่ยถูกไหม พระเจ้าเองเนี่ยถ้าพระเจ้ามีอยู่จริงพระเจ้าก็ต้องมีวิธีเขาเรียกว่าในเมื่อเราบอกว่าอ้าว สมมติว่าฉันมีความรู้สึกนี้อยากจะแสวงหาพระองค์ ถูกไหมฉันมีความรู้สึกนี้แล้วทีนี้เนี่ย ฉันอยากจะรู้จักพระองค์จริงๆอย่างไรคือไม่อยากจะรู้จักแบบคนนู้นว่าไม่อยากจะรู้จักว่าไอ้คนนี้มันว่าอย่างนี้คือทุกคนมันมีพระเจ้าในจินตนาการไง เห็นหรือยัง คือทีนี้เนี่ย วิธีเดียวเนี่ย ที่เราอยากจะรู้จัก พระเจ้าอย่างแก่นแท้เนี่ยมันต้องมีตัวแทนของพระองค์ไง ผมอะยอมรับพระพุทธเจ้านะผมไม่ยอมไม่ใช่ผมไม่ยอมรับผมยอมรับว่าพระพุทธเจ้าเป็นหนึ่งในตัวแทนของพระองค์อันนี้ความเชื่อผมนะผมแค่แบ่งปัน อ่าเป็นหนึ่งในตัวแทนที่พระองค์ส่งมาให้ในประเทศอินเดียสมัยก่อนพระพุทธเจ้าเป็นตัวแทนของพระเจ้าในวันนั้นดังนั้นเนี่ยเมื่อคนจะรู้จักพระเจ้าได้ต้องรู้จักผ่านพระพุทธเจ้าไงเพราะพระพุทธเจ้าจะเขาเรียกว่าสำแดงออกมาคุณลักษณะต่างๆของพระเจ้าออกมา อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะเล็กน้อยไม่ไม่อยากยาวตรงนี้อย่างเช่นสมมุติว่า ความเมตตาของพระเจ้าเป็นแบบไหนเราจะรู้จักความเมตตาของพระองค์คือหลายคนพอเราพูดถึงเมตตาแต่ละคนก็มีเมตตาแบบจินตนาการไงอ๋อเมตตาต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถูกไหมแต่เมตตาที่แท้จริงของพระองค์เป็นยังไงล่ะ ดังนั้นเมตตาที่แท้จริงของพระองค์ตรงนี้มันต้องฉายออกมาผ่านตัวแทนหรือลิ้นของพระองค์บนหน้าแผ่นดิน นั่นแหละในศาสนาของเราเรามีความเชื่อว่าทุกยุคทุกสมัยจะต้องมีเขาเรียกว่าตัวแทนของพระองค์ส่งมาตลอดเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้าก็เป็นหนึ่งในศาสดานี้หนึ่งในตัวแทนนี้ที่ต่อสายเชือกมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้สำหรับเราวันนี้เราก็เชื่อว่ามีบุรุษที่ชื่อว่าอาบาซอดิกอับดุลลอฮ์ฮาชิม ผู้ที่เป็นหนึ่งในตัวแทนของพระเจ้าวันนี้ ที่เราจะรู้จักพระเจ้าคือรู้จักพระเจ้าตรงนี้มันไม่ใช่เพียงแค่ว่าอ่ะพระเจ้ามีอยู่จริงจบ คือพระเจ้ามีอยู่จริงตรงนี้จบมันไม่มันไม่ใช่อยู่แค่นั้นไงเราต้องทำความรู้จักกับพระองค์ไง การรู้จักพระองค์ตรงนี้อ่ะมันต้องรู้จักด้วยผ่านตัวแทนของพระองค์ แต่ทีนี้มันจะมีปัญหาว่า มันจะมีปัญหานิดหนึ่งเพราะแต่ละคนมันอ้างเป็นตัวแทนพระเจ้าได้หมดไงเห็นไหมยัง คือเดี๋ยวถ้าผมไปตรงนู้นเขาก็อ้างว่าฉันคือตัวแทนของพระเจ้าถ้าผมไปตรงนี้เขาก็อ้างว่าฉันเป็นตัวแทนของพระเจ้า ถูกไหม แต่ละคนไม่รู้ว่าจะพิสูจน์ว่าไอ้คนนี้เนี่ยมันเป็นตัวแทนพระเจ้าจริงไหมพระเจ้าอ่ะส่งมันจริงหรือเปล่า ถูกไหม อยู่ดีๆไม่ใช่อุปโลกขึ้นมาเอง ดังนั้นแหละคือสำหรับบุคคลที่ยังลังเลในการมีอยู่ของพระเจ้าเนี่ย ว่าพระเจ้ามีอยู่จริงหรือไม่อย่างเช่นวันนี้ผมบอกว่าอะไรผมบอกว่าบุรุษตัวแทนของพระเจ้าคืออาบาซอดิกอับดุลลอฮ์ฮาชิมเนี่ย คือ เขาเพียงแค่พิสูจน์บุรุษคนนี้เพราะว่าถ้าจะจะให้ผมอ้างตำรานะอาจารย์เบียร์นะสมมติว่าผมอ้างตำราสมมติว่าผมบอกว่าอ้าวเขามาด้วยเนี่ยหลักฐานอยู่ในกุรอานหรือไบเบิลหรืออะไรคืออย่าลืมว่าคนที่เวลาเขาไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ย เขาหมดหวังเลยไงในตำราเหล่านี้บางทีเห็นภาพไหมเขาจะหมดหวังแล้วคือเขาจะบอกว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าในตำราที่คุณอ้างนี้เอากุรอานกุรอานคุณมันลงมาพันสี่ร้อยปีที่แล้วฉันไม่เห็นทีว่ามันเกิดจริงหรือไม่จริงไอ้แบบที่คุณว่าเนี่ยไบเบิลก็เช่นเดียวกันมันเกิดจริงหรือไม่จริงแบบที่คุณว่าเอ้ามูซาผ่าทะเลแบบนี้โมเสสของคุณผ่าทะเลอ่ะปารัมปาราไหมคือเขาไม่มั่นใจไงคือเราต้องเข้าใจคนที่เป็น atheist ด้วยไงเขาไม่มั่นใจคือถ้าเราจะพิสูจน์เหล่านี้เราพิสูจน์ไม่ได้ไงกับตำราเพราะเขาไม่มั่นใจในเรื่องแบบนี้ ดังนั้นเนี่ย สำหรับบุคคลที่จะค้นคว้าพระเจ้าอย่างแท้จริงอยากจะรู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริงผ่านตัวแทนของพระองค์เนี่ยสิ่งเดียวที่เขาทำได้ก็คือ กลับไปถามพระเจ้า กลับไปถามพระเจ้าตรงนี้หมายความว่ายังไง เราใช้หัวใจของเราถูกไหม ใช้หัวใจของเราคือเอ้าถ้าเราไม่มั่นใจว่าพระเจ้ามีจริงหรือไม่มีจริงก็ไม่เป็นไร เราเราห้าสิบห้าสิบก็ได้เอาห้าสิบห้าสิบก็ได้ เราแค่เพียงถามว่าเนี่ยวันนี้มันมีไอ้คนนี้ที่ชื่อว่าอับบาซอดิกอับดุลลอฮ์ฮาชิมเขาบอกว่าเขาเป็นตัวแทนของพระองค์ฉันไม่รู้ว่าพระองค์อ่ะมีจริงหรือไม่จริงแต่ถ้าพระองค์มีจริงถ้าพระองค์มีอยู่จริง ช่วย บอกฉันหรือส่งสัญญาณให้ฉันหน่อยว่าเขานั้นจริงหรือไม่ อันนั้นคือผมพูดแบบวิธีเขาเรียกว่าง่ายๆแบบแบบไม่ได้พิสูจน์ตำราจากตำราที่จริงเขามาด้วยตำราหลายตำรานั่นแหละนะครับทุกตำราเขามีอยู่เขามาแต่ว่าอันนี้ผมพูดในเชิงคนที่เขาหมดหวังหมดศรัทธาในตำราแล้ว อาจารย์เบียร์เห็นภาพไหมเพราะเรารู้ว่าผ่านคนที่เป็นตัวแทนของพระเจ้าเท่านั้นไงเขาสามารถบอกแก่เราสำแดงให้เราเห็นไงว่าพระเจ้าที่แท้จริงนั้นเป็นยังไงไม่ใช่พระเจ้าในจินตนาการเพราะถ้าผมไปถามอิสลามผมไปถามพี่น้องศาสนิกอื่นบางที ไม่ใช่ทุกคนเป็นแบบนี้ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนเป็นอย่างนั้นผมบอกว่าบางคนเขาวาดภาพ พระเจ้าเนี่ยถึงกับขั้นว่าโอ้พระเจ้าถ้าคุณไม่ทำปฏิบัติการงานสิ่งนี้คุณไปนรกนะ คือมันเป็นการวาดภาพไงอันนี้ผมไม่ได้ว่าทุกคนผมว่าบางคนในศาสนาคือมีความเชื่อแบบนี้ ถูกไหมแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเพียงแค่พระเจ้าในจินตนาการของคุณไงคุณจะรู้จักพระเจ้าที่แท้จริงได้ยังไงไงมันต้องผ่านตัวแทนของพระองค์แต่ละยุคแต่ละสมัยไงถ้าผมอยู่ยุคในพระพุทธเจ้าผมมีหน้าที่ต้องศรัทธาและยอมรับพระพุทธเจ้าในฐานะศาสดาของผม ผมเพราะผ่านพระพุทธเจ้าเท่านั้นผมจะรู้ว่าอ๋อพระเจ้าต้องการอะไรจากผมเพราะพระเจ้าตอนนี้พูดผ่านพระพุทธเจ้า เห็นหรือยังเช่นเดียวกันในยุคนี้ อันนี้ผมเพียงแค่แบ่งปันกับอาจารย์เบียร์เฉยๆนะก็ไม่ได้มาแบบว่าคัดค้านอะไรนะเพียงแค่แบ่งปันความเชื่อ นะครับไอ้นั่นคือหนึ่งสาเหตุที่ผมเชื่อว่าทำไมพระเจ้ามีอยู่จริงแต่การเชื่อที่พระเจ้ามีอยู่จริงของผมผมไม่ได้เชื่อแบบว่า ลอยๆแบบเขาเรียกว่าไม่มีเขาเรียกว่าแบบจินตนาการ ผมจะเชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริงได้ผมต้องหาตัวแทนของพระองค์ให้เจอ เพราะลิ้นของพระองค์นี่แหละที่จะเป็นสิ่งที่กำหนดว่าพระเจ้าที่แท้จริงนั้นเป็นแบบไหนไม่ใช่พระเจ้าในจินตนาการ จริงๆแล้วในทุกศาสนาเขาพูดถึงการส่งตัวแทนของพระเจ้าตัวแทนของพระเจ้ามีต้องมีหมดในทุกตำราอย่างเช่นในศาสนาพุทธนะผมยกตัวอย่างนะนี่ความเชื่อที่ผม ยึดถือผมเชื่อว่าหลังพระพุทธเจ้าเองเนี่ยก็ยังมีตัวแทนผู้สืบทอดพระพุทธเจ้าอีกยกตัวอย่างเช่นหลังพระพุทธเจ้าเสียชีวิตปุ๊บ คนที่สืบทอดต่อสำหรับความเชื่อในศาสนาผมก็คือพระอานนท์ หรืออย่างคนสืบทอดต่อพระอานนท์ทีนี้พระอานนท์นั่นแหละที่เก็บคำสอนของพระพุทธเจ้าอะไรต่างๆเป็นตัวแทนของพระเจ้าคนต่อไปหลังจากพระพุทธเจ้าแล้วเขานั่นแหละจะสำแดงต่อว่าคุณลักษณะพระเจ้าที่แท้จริงเป็นแบบไหนผ่านการกระทำของเขาเอง ขอโทษด้วยที่เอา เวลาอาจารย์เบียร์เยอะก็ผมมีแค่นั้นนะครับที่จะมาแบ่งปันเพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสผม พูดคุย ครับ ผมขอลงก่อนนะกันนั้น โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ โอเคขอบคุณมากครับ
เนื่องจากว่าเขาขอลงก่อนเนาะอาจารย์ก็เลย ไม่ได้ ทีนี้เนี่ยอย่างเรื่องตัวแทนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นตัวแทนของพระเจ้านี่ไม่ใช่หลักความเชื่อในพุทธศาสนา อันนี้ก็ปฏิเสธได้เลยเนาะ อันนั้นเป็นหลักความเชื่อในศาสนาเขาแต่ในศาสนาพุทธ พระพุทธเจ้าปฏิเสธเรื่องการมีอยู่ของพระเจ้า